ยอดพันธุ์ที่ส่งให้ลูกค้านะครับ ที่สิเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ สิเอาไปปลูกต่อนะครับ ผมก็สิเลือกยอดจังซี่นะครับ เลือกยอดยาวๆนะครับ อวบๆจังซี่ให้ แล้วก็สิเลือกเอาที่ว่าติดฮากไปนำนะครับเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม อยู่กับต้อง 3 ข การเกษตร channel นะครับเนาะ นะครับ มื้อนี้ก็มาอยู่ที่แปลงผักบุ้งแก้วครับผมนะครับ พอดีมีลูกค้าสั่งออเดอร์ยอดเข้ามาแล้วครับเนาะ ที่สิเอาไปปลูกต่อนะครับ เอาไปขยายพันธุ์โดยการนำยอดไปปักดำนะครับผม ก็พาพี่น้องมาเบิ่งครับว่าในนาผักบุ้งแก้วเฮานะครับ ว่าเฮาสิเลือกยอดพันธุ์แบบใดนะครับ ตัดส่งให้ลูกค้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ครับผมพี่น้องนะครับ สำหรับการคัดเลือกยอดพันธุ์ที่ส่งให้ลูกค้านะครับ ที่สิเอาไปขยายพันธุ์ต่อนะครับ ที่เอาไปปลูกต่อนะครับ ผมก็สิเลือกยอดจังซี่นะครับ เลือกยอดยาวๆนะครับ อวบๆจังซี่ให้ แล้วก็สิเลือกเอาที่ว่าติดฮากไปนำนะครับเนาะ นะครับ ก็สิเห็นว่าผมสิตัดแบบนี้ให้เนาะครับเนาะ นี่ตัดยาว ความยาวก็ประมาณศอกหนึ่งครับพี่น้อง โดยประมาณเอานะครับเนาะ นะครับ ก็สิตัดไปจังซี่แหละพี่น้อง ตัดไปเรื่อยๆนี่แหละครับ ก็เลือกเบิ่งว่ายอดใดเขาสมบูรณ์ที่สุด ก็สิเลือกส่งให้พี่น้องเนาะครับเนาะ นะครับ ช่วงนี้ก็สิเห็นว่าสิมีต้นข้าว มีวัชพืชนะครับ ขึ้นมารบกวนไอ้ผักบุ้งแก้วเฮาเนาะครับเนาะ นะครับ เพราะว่าผมเองก็บ่ค่อยได้มีเวลาเข้ามาเบิ่งครับพี่น้องนะครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจอีหยังหลายๆอย่างเนาะครับเนาะ พอดีมื้อนี้ได้มีโอกาสนะครับ ได้มีโอกาสมีเวลา ก็ได้มาถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ นะครับ สำหรับผักบุ้งแก้วนะครับ เป็นผักบุ้งนะครับ เป็นผักบุ้งแก้วที่นิยมเอาไปประกอบอาหาร อย่างเช่นพวกเย็นตาโฟนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือ แกงส้ม แกงเทโพ แกงส้มของทางภาคใต้พวกนี้เขาก็นิยมนะครับ แล้วก็หลายๆคนก็เอาไปประกอบอาหารอีกหลายๆอย่างเนาะครับเนาะ ก็แล้วแต่ความชอบความถนัดของไผของมันเนาะครับเนาะ นะครับ ก็เป็นพืชที่ปลูกง่ายคือกันครับ แค่ว่ามีน้ำให้เขาเนาะครับเนาะ มีน้ำ มีปุ๋ยให้เขานะครับ มีการตัดแต่งให้เขาดีๆแหน่จักหน่อยก็โอเคแล้วครับ นะครับ ก็ถือว่า ปลูกบ่ยากครับพี่น้องนะครับ นี่ ตำอวบๆจังซี่นะครับ นี่ก็สิ เนี่ยผมก็สิตัดไปจังซี่นะครับพี่น้อง นะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ที่สั่งไปแล้วนะครับ พอได้พันธุ์ผักบุ้งไปแล้ว ให้พี่น้องสามารถเอาไปปักดำได้เลยนะครับเนาะเพราะว่า ผักบุ้งแก้วเฮาเขาพร้อมที่สิลงแล้วเพราะว่า เขาเป็นยอดที่สมบูรณ์นะครับเนาะ สามารถเอาไปลงได้เลยนะครับบ่ต้องรอนะครับให้แต่พี่น้องเตรียมดินเตรียม แปลงไว้ก็พอครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมสีมา คุยเรื่องการเตรียมดินปลูกเตรียมแปลงปลูกว่าเตรียมจังไดนะครับก่อนที่สิลงผักบุ้งแก้วนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตนะครับ ตัดผักบุ้งแก้วนะครับ ให้ลูกค้าก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวมันสิบ่แล้วเนาะ โอเคครับพี่น้อง
อ๋อสิได้ใส่เสียงเพลงเอาแมันบ่
เออ
เฮ้ยเมมเต็มบ่ลูกพี่
ไว้ใส่เอฟเฟกต์ฮะ
เมมเต็มบ่
เต็มอยู่บ่หรือแบตสิเบิด แม่นแบตมันสิเบิดบ่
มันได้แค่31นาทีเอง
เอา มันน้อยๆดิ
เมมเต็มหรอ